เอ เอ็ม เอส Wellness Center ขอเสนอ พี ที for you กายภาพบำบัดเพื่อคุณ ตอนการออกกำลังกายกล้ามเนื้อใบหน้าในผู้ที่เป็นพาร์กินสัน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับตูนอีกครั้งนะคะ ตอนที่แล้วเราได้ทราบกันว่า คนที่เป็นพาร์กินสันจะมีความสามารถในการแสดงสีหน้าลดลง และนอกจากนี้ยังพบว่าในบางรายมีปัญหาน้ำลายไหล กลืนอาหารลำบาก และสำลักน้ำค่ะ ฉะนั้นวันนี้เราจะพาทุกท่านมาออกกำลังกายกล้ามเนื้อใบหน้า เพื่อเพิ่มความแข็งแรง และการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อใบหน้ากันค่ะ โดยวันนี้เราจะพาทำทั้งหมด หก ท่าด้วยกันค่ะ มาเริ่มที่ท่าแรกกันเลยค่ะ คำแนะนำก่อนออกกำลังกายกล้ามเนื้อใบหน้า การออกกำลังกายกล้ามเนื้อใบหน้านั้น เน้นให้เห็นการเคลื่อนไหวของแต่ละส่วนของใบหน้าให้ชัดเจน ฉะนั้นควรยืนหรือนั่งออกกำลังกายที่หน้ากระจกนะคะ ท่าที่หนึ่ง หลับตา หลับตาให้สนิทหรือหลับตาปีนะคะ ค้างไว้ ห้า วินาที จากนั้นลืมตาให้โตที่สุด ค้างไว้ ห้า วินาที ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้งค่ะ ท่าที่สอง เลิกหน้าผาก เลิกหน้าผากค้างไว้ ห้า วินาที จากนั้นพัก ห้า วินาที ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้งค่ะ ท่าที่สาม ย่นจมูก ย่นจมูกค้างไว้ ห้า วินาที จากนั้นพักอีก ห้า วินาที ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้งค่ะ ท่าที่สี่ ยิ้มกว้างและทำปากจู๋ เริ่มด้วยการยิ้มให้กว้างมากที่สุด และค้างไว้ ห้า วินาที จากนั้นทำปากจู๋หรือทำปากเป็นรูปตัวโอค้างไว้ ห้า วินาที ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้งค่ะ ท่าที่ห้า แลบลิ้น แลบลิ้นออกมาให้ได้มากที่สุดแล้วค้างไว้ ห้า วินาที จากนั้นพัก ห้าถึงสิบ วินาที ขณะพักให้กลืนน้ำลายด้วยนะคะ จากนั้นทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้งค่ะ มาถึงท่าสุดท้าย ท่าที่หกแล้วนะคะ ท่าที่หก เป็นการออกเสียงตามสระภาษาไทย R E U A O นะคะ ให้ค้างไว้เสียงละ ห้า วินาที ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผู้สาธิตทำให้ดูกันนะคะ
อา อี อู เอ โอ
วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับการออกกำลังกายกล้ามเนื้อใบหน้า เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อย่าลืมออกกำลังกายกันทุกวันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ พี ที ฟอร์ ยู ในตอนต่อไปตูนจะพาออกกำลังกายแบบไหนบ้าง อย่าลืมติดตามชมนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจาก คลินิกกายภาพบำบัดและนวดแผนไทย คณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น